ห้า อันดับสกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโด สวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ชอบเล่นสกีและหิมะ ในฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เริ่มที่แรกกันที่รุซุสึสกีรีสอร์ทถือเป็นหนึ่งลานสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดในฮอกไกโด มีขนาดใหญ่ครอบคลุมภูเขา สาม ลูก มีเส้นทางสกีหลากหลายรูปแบบ เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกระดับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เหมาะสำหรับครอบครัว เพราะภายในคือโรงแรมขนาดใหญ่ แถมยังมีสวนสนุกสำหรับคุณน้องๆหนูๆด้วยนะ เรียกได้ว่าไปที่เดียวครบทุกกิจกรรมนิเซโกะวิลเลจสกีรีสอร์ทสวรรค์ของผู้ที่รักกิจกรรมกลางแจ้ง ชื่นชอบธรรมชาติ ได้รับการยอมรับในสากล เพราะขึ้นชื่อว่ามีวิวที่งดงามมาก รวมไปถึงเส้นทางสกีที่ยาวกว่า สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกระดับบริเวณรอบๆจะมีโรงแรม ร้านค้า ออนเซ็น รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ให้เพลิดเพลินกันได้ทุกวันเลยที่นิเซโกะวิลเลจเทเนะสกีรีสอร์ท อดีตสถานที่จัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิก มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เดินทางง่าย เหมาะกับ one day trip ด้านบนยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นความสวยงามของเมืองซัปโปโรได้ ที่นี่ยังมีคอร์สเรียนสกี และพื้นที่ให้ลากเลื่อนสำหรับเด็กๆอีกด้วย รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวก ร้านค้า คาเฟ่ต่างๆ แต่น่าเสียดายไม่มีโรงแรมในสกีรีสอร์ทแห่งนี้ มาต่อกันที่นิเซโกะแกรนด์ฮิราฟุสกีรีสอร์ทเรียกได้ว่าเป็นลานสกีรีสอร์ทที่ขนาดใหญ่ที่สุดในนิเซโกะ เป็นลานสกีระดับโลกที่มีเอกลักษณ์ มีชื่อเสียงในฐานะสกีรีสอร์ทชั้นนำของญี่ปุ่น เรียกได้ว่าแค่นั่งกระเช้าขึ้นไปดูวิวก็คุ้มแล้ว ด้านล่างสกีรีสอร์ทแห่งนี้จะมีโรงแรมที่พักรวมไปถึงซาวน่าและออนเซ็น อีกทั้งยังสามารถเดินทางไปยังหมู่บ้านฮิราฟุในละแวกใกล้เคียงได้ เต็มไปด้วยร้านค้าอาหารบาร์ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนแน่นอน และนี่คืออีกหนึ่งสกีรีสอร์ทที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นก็คือฟูราโนะพรินซ์สโนว์รีสอร์ทที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นเต้นในช่วงฤดูหนาว รองรับผู้เล่นได้ทุกระดับโดยเฉพาะน้องๆ เพราะที่นี่จะมี Magic Carpet พื้นที่พรมวิเศษ รองรับผู้เล่นมือใหม่และน้องๆ รวมไปถึง Snowland ที่คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมที่เกี่ยวกับหิมะทุกอย่างสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเรื่องไหนที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น หรืออยากไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือทักมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ เที่ยวญี่ปุ่นอุ่นใจไปกับ Siamsantajapantour ครับ